สวัสดีเพื่อนเพื่อน Socialcam นะครับ วันนี้เราทีมงานชนะศิลป์มาเล่นน้ำแก้ร้อนกัน อันนี้มือกลองนะครับทำมือกลองนะครับส่วนอันนี้มือเบส จันโจ้นะเสมอ จันเต้ยอันนี้ คนนี้ใหญ่สุดแล้วครับ หุ่นนะครับตัว จันนัตตี้มือคีย์บอร์ดสำหรับผม นักร้อง ชั่วคราวนะครับ เด็กดื้อผู้น่ารัก เราจะไปเล่นน้ำกัน
เย้เย้ ตีจ้า
ดีเลยการเลย
ตีตีตี นี่คือการตีลังกานะครับ
ไปจัดไป
เอา หนึ่งหนึ่ง เอาทีละคน
ทีละคนเป็นที่กัน
เอา นี่นี่นี่ ว้ายทำอะไรเนี่ยเออเออโอ้ย โอ้ย
ไปก่อนนะครับ อายบ้างอะไรบ้าง